เป็นอาการมันสิไข้บ่ อาการแบบเนี้ย ซึมๆเงาๆอยู่ตัวแม่ เฮ็ดขนฟูๆเลยหรือว่ามันสิไข้บ่ ว่าหั่งมันเฮ็ดแล้วแล้ว แต่เราบ่ฮู้อาการเป็นหยัง เป็นอยู่นี่สบายดี เอฟ ซี เมื่อทุกทุกคนเนาะ นกต่ออายเราเอามาส่งเลยเนาะ นกตัวเอาไปเยอะ เอาไปต่อ หัวเปิกหมด ตัวนี้แหละทุกคนหาก็เอามาเมื่อเช้านี่ ลานเอามาส่งเมื่อเช้านี่เนาะ ตัวหอนยาวแหละ ต่อได้แต้มหนึ่งเนาะ มันระบุมาเลยนะ อายเขาเลยเอามาส่งมัน จะน้อยจึงเอาไปเกาะทั้งหน้าบ้านบ่มันยังมันยังสิห้องบ่แล้วมันตื่นเนาะตื่นเฮงขนาดนะนี่ แต่ก็ข้าเอาใส่ตุ้มต่อมาเบิ่งเขาเอาคุณเนาะ เฮาสิมาพามาเบิ่งนกเฮานะทุกคน มันอิดหั่งแล้วเลยมันคือเหงากว่าตัวแม่นะเฮายังงึดเลยนี่ตุ้มต่อกะ หมดก็เต็มนะ หมดเอ็ดหั่งอยู่นี่ หาก็เอามาเฮาก็เอานกใส่ยางตัวนั้น ไม่สังเกตเบิ่งนกตัวแม่ตัวเมียเนาะเอ็ดหั่งแล้วเลยเหงาเลยทุกคน เบิ่งไหม นี่ เอ็ดหั่งแล้วเลยเหงาอะอยากเงาเงาอยู่จะมันเป็นหยัง เมื่อวานเราก็บ่ได้เบิ่ง เป็นเลยมันไข่บ่ออกบ่หรือเป็นนำมันเลยมัน ไปฮู้ก็ คอมเมนต์บอกหน่อยเนาะบ่ฮู้อาการมันเลย มันบ่มันเหงาเลย หัวอาหารมันก็กินได้อยู่ มากมากกล้วยมันก็กินอยู่เนาะแต่บ่ฮู้เป็นหยังนี่มันบินก็บินได้อยู่แต่มันเอ็ดขนฟูๆทุกคน ขนฟูสไตล์คือเงาเงาอยู่ บินมาทางนี้เลย นี่เลย นี่ตัวแม่เพื่อมันจับมันตอดอย่างกับเซเซ่ ซี เอล เซเซ่เมื่อมันเจ็บวังใดมัน หั่งมันก็จะเอ็ดแล้วเอ็ดบ่แล้วเนาะ นี่ เอฟ ซี ท่านใดฮู้เนาะว่ามันเป็นหยังอาการแบบเนี้ย ซึมๆเงาๆอยู่ตัวแม่ เอ็ดขนฟูๆเลยหรือว่ามันสิไข้บ่ ว่าหั่งมันเฮ็ดแล้วแล้ว แต่เราบ่ฮู้อาการเป็นหยัง เป็นอยู่นี่อยู่เนาะ อัปเดตใหม่ล่าสุดให้ เอฟ ซี ทุกคนเบิ่ง วานตอนช่วยเขาก็ปะมันเลยเขาบ่ได้มาเบิ่งเนาะค่ำมาเขาจึงมาอัดคอกก็บ่ได้สังเกตเบิ่งมันนะมาเปิดคอกเมื่อเช้านี้ มาสังเกตเบิ่งเอ้าคือเงาเงาว่ะ เห็นตัวผู้บินลงมากินหัวอาหารนะตัวแม่บ่ทันบินลง ตัวผู้สิซ้อมคนอยู่ได้ ตัว เนี่ยตัวแม่ซ้อมคนก็ก็งึกงักงึกงักได้ได้อยากหงายอยู่อาการมันนะมันเจ็บขาเนี่ยมันเป็นเนี่ย มันซ้อมคนก็จะหงายอยากหงายตัวเงือบหงายตัวเงือบหงายอยู่ ฮะฮะ อันนี้ อาการมันเซ่ๆอยู่ นี่อาการมันเซ่เซ่เซ่อยู่ทุกคน อาการมันนี่แปลกๆนะ ฮะ บ่ได้มันออกมาเบิ่ง ว่าเป็นหยังเนาะ การที่เซออกอยู่ บ่ห้าวบ่หยัง ตัวแม่ เอฟ ซี ท่านใดฮู้เนาะว่ามันเป็นหยังเนาะ สังเกตขามันก็บ่ได้เจ็บเนาะ มันก็จับปกติ แต่ว่าตอนมาซ้อมคนนะอยากเซกับตอนมาจับอยู่ลามเอ็ดคน ฟุยๆนะเอ็ดโตใหญ่ๆอยู่ เปิดคอกเอากล้องเข้าไปในเบิ่งเนาะทุกคน มันเป็นจั่งใด ทรงมันเป็นทรงเงาๆอยู่นกนะ ใช่แหละ เอ๊ะทุกคน นี่นะ เห็นไหมจริงก็บ่ โอ้ยบางเทื่อตัวหนูเข้ามากวนมันเนาะ อาจจะแม่นหนูบางเทื่อนี่ พอหูนั่นก็ใหญ่อยู่ได้ทุกคนหูเจ๋นะ มันเข้าได้ได้หนูนะ ได้อัดไว้เนาะ เพื่อนหนูเข้ามาสิคุบมันนะ คือว่าเนาะ เอฟ ซี ท่านใดฮู้เนาะว่ามันเป็นหยังนะ จะมันเจ็บบ่ได้ นี่โคนฟุยอยู่นะเอ็ดโคนฟูฟูอยู่ ตัวผู้สิบินสบายก็ มันจะให้ตัวแม่นั่นนะมันฮ้องใส่ตัวแม่ตลอดเลย แวกแวกแวกใส่อยู่ ตัวแม่เหงาแล้วบัดนี้ มันไข่ให้ซ้ำบ่เนาะทุกคน ปล่อยนกตัวนั้น ไว้มันนกดกแตงก่อนทุกคน เอาอีกกรงหนึ่งไปไล่นกออกมาก่อน อยากรู้นะว่าอาการเป็นอย่างนกตัวแม่เนาะ นี่กรงตัวนี้ทุกคน จะเอาไล่นกออกมาเนาะ นกตัวเฮา ตัวแม่บ่ลงมาเลย จักมันเป็นหยัง อยู่ใส่ละ เฮ้ยทุกคนดูว่ามันสิไข่วะทุกคนอาการนี้นะ เอ้า มาเบิ่ง หน่อยหน่อยมันห่วงเฮาทุกคนมันหายเฮาเฮ้ยตัวแม่ ตัวแม่เขาภูมิอยู่คอกเลยโอ้ นี่นี่นี่เอาว่าสิมาไล่มันออกทุกคน โอ้ ยามันสิไข่เนาะทุกคนอาการมันสิไข่บ่เป็นนั่นโอ้ตัวผู้มันหายเฮาได้นี่มันแหวกให้เฮาเข้าใกล้ตัวเมียมันนะ เมียมันภูมิไข่อยู่หั่น เป็นเขาภูมิหั่งเนาะทุกคน เขาภูมิหั่งเขาตายอยากหลับอยู่ แม่นอยู่บ่นี่มันสิไข่นี่ ตัวผู้เพิ่น โอ้มันห่วง เป็นอาการเนี่ยใดวะทุกคนตัวแม่ มันจะไข่แท้บ่ มันตัวแม่ก็ นกหาก็ได้ปีนึงนะ กูกับเขาอยู่เลย สับออกก่อนนะทุกคน สับออกก่อน จะน้อยมันตื่นนะให้มันมันนั้นเบิ่งสวยๆแล้ว จะน้อยจึงว่าเบิ่งตื่มเนาะให้มันออก ออกจากห้างก่อน เอาก็เดี๋ยวมันเป็นอย่างนะ ที่ตัวผู้นี่แล้วบ่บัดนี้ เอาก็ จะน้อยจะได้ไล่นกตัวนั้นกลับคืนมาใส่กรงพี่แหละทุกคนจะน้อยอยู่นำนกดอกแดงตอดเดี๋ยวอีกฮะ ตัวผู้กับตัวผู้ ของนกเฮา เนี่ยไปเบิ่ง ตัวแม่บินออกมาแล้วทุกคน ตัวแม่บินออกมาเลย เพิ่งเห็นบินออกมาเลย เออคือว่าสดชื่นกว่าเดิม บินออกมาฮะ เขายัง ยังบ่ไข่ได้ทุกคน ยังบ่ไข่ทุกคนแต่ว่ามันบินออกมาแหละ เปิดหลังคาคอกบ่ มันเข้าไปภูมิแต่มันยังบ่ไข่เลย บินออกมาเลย เด้ ยังบ่ไข่ซ้ำนะ นี่ว่าอากาศมันสิไข่เนาะมันเป็นแล้วนี่ บางเทื่อได้ทุกคน แบบมันเอ็ดคนฟูๆนะ ซึมๆอยู่นะ เนี่ยแม่มันแม่ตัว แม่มันยังโตยังอ่อนนะแบบ หากับปีแรกเนาะ ออกจากห้างมันไป บางทีเห็นเขาภูมิ ก็เดี๋ยวมันสิเข้าไข่นะทุกคนบินออกอีกเลย เนี่ยมันยังหนักหนักอยู่จ้ามันเป็นอะไร ตามก็ยังลับๆอยู่เลยทุกคนมันเหงาได้วะ บ้า การเบิ่งคือมันที่ไข่ไหมมันอะไรวะหรือมันไข่บ่ออกวะ อาการ มันไข่บ่ออกบ่ทุกคน อ๋อยังบ่ฮู้อาการมันนะ จ้ามันเป็นหยังเนาะ จับไม้ก็เอ็ดคือสิตกนี่เงี่ยงงอกเงี่ยงงอกเงี่ยงงอกอยู่ เนี่ยมันเมื่อยนะ เอ็ดหังแล้วหรือเมื่อยบ่หรือแนวใด ไปแนวใดก็สิไล่ๆออกมาเบิ่งเนาะทุกคน เอาย่างมาก่อน เรียบร้อย ไล่เข้ามาเลย สิจับเบิ่งเนาะบัดนี้จะมันเป็นหยัง ยังแต่ตัวผู้เลยอยู่ในนี่ เข้าไปพุ่นเลย ไล่ตัวแม่ออกมาเลย ไป เดี๋ยวออกมาลองจับเบิ่งเนาะทุกคนเนาะมันเป็นหยัง หรือมันสิไข่บ่เพราะมันเหงานะ บัดเข้ามาในตอดกินมากดีแท้ ตัวผู้ก็มาได้ ออกมาแล้วทุกคนนี่ ใส่ย่างนี่เลยเนาะ จับไปยังอยากเนืองอีกเนืองล้มอยู่นะ จักมันเป็นอย่างเนาะ จับมันออกมาเบิ่งอาการมันก็เด้อทุกคนนะ บัดนี้ ทุกคน จับมันเบิ่งเลย ตัวผู้ห่วงขนาดนะ ตัวผู้ห่วงขนาดนะ โอ้ทุกคน ห้องสัตว์อาสัตว์เอาอยู่พอ นั่นมันอยู่ทุกคน อันว่าคือมันที่ไข่เนี่ยทุกคน แต่มันเงาเงาเนี่ย จับออกมาเบิ่งเนาะแต่ว่า เป็นอาการมันสิไข่บ่ ว่ามันก็บ่ได้เจ็บบนใดนะหาเบิ่งกะ ปล่อยมันเข้าคืนทุกคน แล้วยังติดตามมืออาการมันเนาะจับเบิ่งก็คือบ่ได้เป็นหยังนะ ก้นมันคือว่าตึงๆอยู่ทุกคน ปล่อยเขาคืน นี่ ทรงมันคือสิไข่นี่ทุกคน ปล่อยเขาไปเลย ผู้ห่วงขนาดตอนนี้ แวกแวกแวกรถ เอาบ่ฮู้เป็นหยังจับมันลองเบิ่ง อ่ะเนาะทุกคน เราท้าเบิ่งเนาะ เอาซีอัปเดตเป็นมือเป็นมือเนาะ ลองเบิ่ง มื้อนี้มันอ้าวสีเงาๆอยู่เนาะจักมันสิไข่หรือมันแนวใด เอาก็สิบ่กวนมันหลาย ก็ ลองจับเบิ่งเลยนะเมื่อกี้นะ เอาก็เบิ่ง แข้งขามันก็บ่ได้เป็นหยังเนาะ ปีกมันก็บ่ได้เป็นหยังเขายังดีอยู่แต่มันเงา ยังเป็นน้ำอาการมันสิไข่บ่หรือแนวใด อ่ะ คลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคน ฝาก เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์กดติดตามให้เด้อ มันเป็นอะไรจึงอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะ